นี้เราก็จะมาห่อของขวัญให้น้องพอตเตอร์กันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็พอดีป๊าป๊ากับแม่ฝนก็ไปเดินตลาดมานะคะ ก็จะได้ในส่วนของ Pop It ที่น้องอยากได้นะคะ เป็นรูปสไปเดอร์แมนแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้ในส่วนของการบริหารกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ แล้วก็บริหารสมอง แล้วก็อยากจะให้น้องนะคะ ลดการเล่นโทรศัพท์ลง อันนี้ก็จะหาวิธีเพื่อที่จะให้น้องไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์เท่าไหร่ ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ยุคนี้เด็กๆก็จะชอบเล่นโทรศัพท์กัน พ่อแม่ก็ต้องหาวิธีที่จะให้น้องเล่นน้อยลงนะคะ อันนี้จะเอาไปให้น้องหลังเลิกเรียนนะคะ เด็กถ้าเขาแบบมีความพยายามตั้งใจทำอะไรแล้วเราก็มีของแบบเล็กๆน้อยๆให้เขานะคะ ก็จะเหมือนให้เขามีกำลังใจมีแรงที่จะทำอะไรสักอย่างนึงเขาก็จะตั้งใจโอเค เสร็จแล้วค่ะ